สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระวัตถุมงคลดีๆ มาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับ เป็นพระกิ่งหลวงปู่ไพบูลย์สุมังคโล วัดอนาโยทิพยาราม จังหวัดพะเยา รุ่นแรกของท่านนะครับ หลวงปู่ไพบูลย์เองท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ดัง ที่มีลูกศิษย์ลูกหาให้ความเคารพศรัทธามากมายทั่วประเทศเลยนะครับ บารมีของท่านไม่ธรรมดานะครับ วันนี้ตัวกับผมได้นำพระกิ่งรุ่นแรกนะครับ พระกิ่งมังกรนะครับ รุ่นแรกของท่านนะครับ ได้นำมา เผยแผ่ศึกษาร่วมกันนะครับ แบ่งปันกันบูชานะครับ พระกิ่งมังกรนะครับของท่านนะครับ เป็นเนื้อนวโลหะนะครับ ขนาดเท่ากับพระชัยนะครับ ซึ่งวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ หลวงปู่ท่านเองได้เมตตาฐานจิตปลุกเสกเป็นอย่างดีนะครับ เมื่อปี 2520 กว่านะครับ ออกแบบสวยงามนะครับ เนื้อนวโลหะนะครับ จำนวนการจัดสร้างก็ถือว่าน้อยนะครับ เมื่อทุกวันนี้พบเจอได้น้อยมากนะครับ เป็นที่เสาะแสวงหาของลูกศิษย์ลูกหานะครับ พระกิ่งรุ่นนี้นะครับ พระกิ่งมังกรรุ่นนี้นะครับ ยังได้ร่วมเข้าพิธีนะครับ ปลุกเสกฐานจิตนะครับ ร่วมกิ่งกับปวเรศวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานครเมื่อปี 2530 อีกด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระกิ่งมังกรที่สุดยอดนะครับ ในการปลุกเสกพิธีนะครับ ซึ่งบารมีนะครับ หลวงปู่ท่านก็ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยังได้ร่วมพิธีกิ่งปวเรศอีกด้วย ก็ถือว่าสุดยอดวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยม นะครับ และก็จำนวนการจัดสร้างน้อยมากนะครับ เป็นที่เสาะแสวงหาของลูกศิษย์ลูกหา อยากได้มาครอบครอง อยากได้มาบูชาติดเนื้อติดตัวกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นกิ่งดีกิ่งดังนะครับ ที่มีประสบการณ์นะครับ วันนี้นะครับตัวกับผมได้นำมาให้ชมแบบสภาพสวยงามเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ ขนาดกำลังพอดีนะครับ เด็กห้อยได้ผู้หญิงห้อยดีนะครับ เพราะว่าขนาดเท่ากับพระชัยเรานี่เองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง หรือว่าท่านใดยังไม่ได้ติดตามก็สามารถติดตามกันได้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ตัวกับผมจะได้นำมาลงนะครับ ท่านใดนะครับมีความสนอกสนใจอยากได้พระกิ่งมังกรของท่านบูชา ก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับ แบ่งปันกันบูชานะครับ ท้ายรายการสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง ท้ายและขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง โชคดี มีความสุข สวัสดีครับ